และในที่สุดครับตัวเซ็ตก็หลุด 1,590 นะครับ ตอนแรกทำท่าจะยืนได้ เราก็จะได้ไม่ต้องทำคลิปนะฮะ ปรากฏว่าต้องมาอัปเดตคลิปนะครับ อัปเดต sentiment ใหม่นะฮะ กรอบนะครับเมื่อวานนะฮะ เราก็ยังให้กลยุทธ์ตอนเช้าก็คือ 1,590 1,624 นะครับ ตามเดิมนะครับ แนวต้านย่อย 1,604 1,620 1,624 วันนี้ควรจะเด้งตามเทคนิคนะฮะ ปรากฏว่าตอนเช้าก็เปิดมาเด้งนะฮะ จาก 1,589 เมื่อวานก็เด้งขึ้นมา 1,604 บวกประมาณสัก 14 จุดนะครับ ก็ยังพอลุ้น 1,620 1,624 ช่วงเช้าได้อยู่นะครับ เราก็เลยมีการ bet นะฮะตัวใหญ่ๆเผื่อว่าจะเด้งนะครับ ก็ให้ซื้อนะครับ แล้วก็ stop loss ก็คือถ้าสมมุติมันไหลจากราคาเปิดหรือว่าราคามันแดงนั่นเองนะครับ เผื่อว่าจะมีการเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ช่วงเช้านะครับ แต่นะครับพอนะครับ ซื้อตัวใหญ่ไปนะครับ ราคาเกิดไหลครับ เพราะว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์เริ่มลบขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ราคาไหลนะครับ แน่นอนครับก็ไม่พ้นตอนเที่ยงครับ ตัวหุ้นน้ำมันหุ้นธนาคารที่เราซื้อช่วงเช้าไว้พอ bet ไว้นะครับ ก็โดน stop loss นะครับ เพราะไหลลงมาแดงนั่นเองนะครับ เราก็เลยรอหน้าเทรดใหม่นะครับ ก็เป็นตัวเดิมๆครับ น้ำมันธนาคารนะครับ แต่ว่าคือแนะนำไปก็คือพวกธนาคารนะธนาคารนั่นเองนะครับ ก็ย่อลงมาลึกเลยนะครับ มีตัวหนึ่งที่ติดเรามาก็คือตัว BBL นั่นเองนะครับ ลงมาแตะนะครับ จุดโซนที่เราแนะนำนะครับ 111 บาทนะครับ ก็เรียกว่า ถ้าตั้งล่วงหน้านะตั้งแต่ 117 118 เนี่ยก็น่าจะได้คิวแรกๆอะครับสำหรับตัว 111 บาท BBL ก็ได้ราคา low ขึ้นมา target ในการขายก็เราก็ออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า 111 บาทได้ราคา low เนี่ย ก็ปิดไป 113 113 50 จริงๆ ก็คือให้แนะนำลูกค้าเนี่ยออกตั้งแต่ประมาณสัก 112 แล้วเพราะดูท่าทางเติม offer เยอะ แต่จริงๆ ตอนแรกคือจะให้ตั้ง 113 113 50 นั่นแหละนะครับ แต่ก็ออกไปก่อนเพราะว่าเก็บกำไรบาทหนึ่งนะครับ เล่น position ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ได้กำไรไปแล้วก็รอโซนข้างล่างใหม่นะครับ อันส่วนนี้นะครับก็คือ DW นะครับลุ้นห่อวันพรุ่งนี้นะครับ ลองตามกันดูนะครับ เผื่อว่าเซตที่เปิดข้างล่างเนี่ยเปิดเยอะอาจจะลงประมาณ 100 จุดได้ ก็ลองลุ้นกันดูครับ กลยุทธ์นะครับก็เหมือนคลิปเดิมนะฮะตอนแรกเราวางกรอบ 1,590 1,624 คิดว่าเดือนสุดท้ายคงไม่มีแรงขาย ปรากฏว่าพอหลุด 1,590 ปุ๊บนะครับ โซนล่างเปิดนะครับ ก็คือโซนแถวๆประมาณสัก 1,500 1,510 นะฮะเกือบจะ100 จุดนะฮะจากตรงนี้ก็ระมัดระวังแล้วก็ตั้ง stop loss ด้วยนะครับ